ห้าหก
อีก
เจ็ดแปด
พอ หกแปด
เอ๊ะ
เป็นไง
หามึงดู
ที่หาอีกทั้งตาย
เป็นไง
เออถามเราเรา
อันนี้ป้าจะยกลูกใหม่ได้ไหมเนี่ย
ยกลูกใหม่ดีกว่าไหมปรึกษาหน่อย
เดี๋ยวเปิดฝาดูก่อน
นะเปิดให้ไหม
ส่วนมากก็จะยกลูกใหม่เนี่ยมัน จบทีเดียวเลย เดี๋ยวผมตีถุงให้
เปิดดู แต่เม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวโพดน่าจะสึก
ครับเปิดดูว่ามัน ไหวไหมซ่อมแล้วมัน
สามกับห้าใช่ไหมดู
เจ็ดสามห้า
สามหา
เรื่อยไปสองสามสี่
นี่ หก เกียร์หกไปแล้ว
โอ้ติดกระเม็ดไปหมดเลย
อืมยังไม่ไปทุกตัว
ซิงกูเมตไปหมดแล้วครับ
สองสาม ดูไม่ด้วย
ใส่มันเยอะ
โอ้เบรกมันก็
ไหนเกียร์หนึ่ง
อันนี้เกียร์หนึ่งครับผม
เกียร์หนึ่งไหนเกียร์สอง
เกียร์สองอยู่นี่
ไหนเกียร์สาม
เกียร์สาม
แล้วไง
เกียร์สี่เกียร์ห้า
สี่ อ่าฮะ
เกียร์หก
ไหนเกียร์ถอย
เกียร์ถอยอยู่นี่ครับ
ครับ ฮะ
เอานี่ลูกใหม่ก็เลือกให้ราคาเต็มเท่าไหร่ลูกเนี้ย สามหมื่นเท่าไหร่นะ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด นี่ตัวใหม่เดี๋ยวเปิดดูว่าเม็ดข้าวโพดเป็นไงเฟืองเป็นไง
เกียร์ซ้ายแซงเกียร์เดินมือสองเนาะ
เนาะเดี๋ยวให้เขาเปิดแล้วถ่ายดูใหม่
รถอันนี้
มีอะไรลูกลูกเร็วหรือช้าน่ะลูกที่เจ้าจำอ่ะ
ลูกค้า ลูกค้าเขาดูด้วยนะเนี่ยว่าลงไปเนี่ยราคาเท่าไหร่ อ่านี่ตีให้หมื่นหนึ่ง อันนี้ สามหมื่นเจ็ด ยังไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้มันเกียร์ช้าครับ
เกียร์ช้า
มาผิด
เกียร์ช้าขึ้นเขา เราทางเรียบต้องเกียร์เร็ว เดี๋ยวดูลูกใหม่ ก็เพิ่มอีกสองหมื่นเจ็ดเมื่อกี้เฮียลดให้ ปกติราคาแล้วแหละ ได้พูดง่ายเฮียเปียกไม่ยาก เหลือสองหมื่นสี่ แลกกัน แล้วซ่อมก็เฉพาะ ค่าอะไหล่ก็สองหมื่นกว่านะครับแต่ละตัวแพงมากเลยเกียร์ ทำเล่นไป อันนี้ตัวใหม่ เกียร์เร็ว เกียร์เร็ว เดี๋ยวเปิดดูฟันข้างใน ว่าฟันข้างในเป็นยังไง
เบรกมันห่างห่างแบบนี้ถือว่าได้ ถ้ามันห่างใช่ไหมเวลาเราผลัก
มันไม่ติดเลยเหรอ
อ่า
นี่มันได้
มันจะมองที่ข้าง
มันไม่ติดแล้ว มันห่างมันมีช่องห่างอยู่
อืม
ถ้าแบบผลักแล้วมันสนิทกันถือว่ามันไม่ได้
เหรอ
มันไม่สวยอันนี้มันก็มันยังคม
เม็ดเม็ด
เฟืองก็เงาแวบเลย
ยังอะไรไม่ก็โพดยังคมอยู่ครับ
เม็ด
เงาเลย
ครับผม
สวยเหมือน
ดูเม็ดหน่อย
ญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวเหมือนสาวจำปาสักไหม
ฮ่าฮ่า
จำปาสักมันจะผิวเข้มๆหน่อย
ลาวใต้เนาะก็ใกล้ๆมาทางคแม
ครับ เป็นบางคนครับ
เฮ้ยแต่ยังไงยังไงก็ยังผิวขาวกว่าคแมคแมหาสีขาว
เขมรไม่ไหวนะเขมร
ถ้าคแม ไอ้ถ้าเรียกเขา
เขมรได้ไหมนะ
โอเคโอเค
โยกหัวหมู
ผมหน่อยได้ไหม
กับเบรก มือไปไว้อันนี้อันนี้เบรกมือใหญ่ อันใหม่เป็นเบรกมือเล็กต้องสลับ หัวหมู สี่นิ้วอันนี้สิบห้านิ้ว กองกองเนี่ยนึกว่ามันใช้ไม่ได้มันใช้ได้นะครับนี่ ตัวหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็มี เนี่ยกองกองอยู่เนี้ย <laughs> เหมือนเศษเหล็ก <laughs> ไม่ใช่นะครับเงินทั้งนั้นเนี่ย กี่ล้านไม่รู้เนี่ยแล้วรอบๆเนี่ยนู่นนี่ โอ้ เยอะเยอะเยอะ ตามผูก เฟืองท้าย เฟืองท้ายต้องเจ้านู่นครับ อันนี้เมื่อก่อนมาซื้อเฟืองท้าย พอทวัต เสร็จแล้วบ่
เห็นแล้วครับเหลือแต่ลาก
เสร็จแล้วทำไมยังขันอยู่ล่ะ นี่คนคนนี้เขาเหมือนยิ่งยงยอดบัวงามนะนักร้องเนี่ย
นี่ต้องสักเพลงแล้ว
เออเหมือนยิ่งยงยอดบัวงามเลยหันหน้าไปดูหน่อยดิ
คนละเจียวครับผม
เนี่ยเนี่ยนะ
ต้องร้องสักเพลงแล้ว
อืม
มีเงินดูเงินอีกยกวะ เจียวใหญ่เจียวใหญ่
ครบเนาะใส่ไปครบเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปถึงนู่นช่างเขาบอกไอ้นู่นล่ะ
ไม่ครับของเขาไม่มีอะไร
เหมือนเดิมครับ
ไม่ครับ
คราวที่แล้วไม่ได้จ่อให้ไงมันเอาขึ้น
อันนั้นมันหัวหมูเดิมๆเลยนะป่ะ
เออ
ติดของมันมาเลย
เอาเกียร์ขึ้นไปติดเรียบร้อยหาใส่สายสายเซฟ ไม่มีรูต้อง <laughs> เอาลงมาใหม่
เดิมๆเหมือนเลย
คันนี้เราแปลง
เอาเกียร์โชว์ป่าดิ
แปลงหัวหมูตอนเปลี่ยนเครื่อง เดิมทีมันเป็นเกียร์ออโต้
เอาเกียร์โชว์ป่า
แปลงเป็นเกียร์ธรรมดา ใช่ไหม
สวิตช์เกียร์ว่าง
มุดเกียร์ว่าง
ครับ แต่อันนี้ผมใส่อุด
ไม่ให้น้ำมันมันไหล
ไม่ให้น้ำมันออกมาแต่ของป๋าไม่มี ไม่ได้ใช้ มีแต่สวิตช์เกียร์ถอยของป๋า
มันไม่มีไม่มีซีลไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
น้ำมันไม่ไหล
ไม่ไหลไม่
ทำอะไรจ๊ะ ปากกลับไปแล้วเหรอ
ครับผม
กินหอมเลย
เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับ เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้าง
รักแสนอะไรแสนตัวไหน
กำลังเขียนบิลเก็บตังค์แล้วเนี่ย สองหมื่นสี่
ทั้งบอกอะไรทั้ง
เอาแต่บินตังไม่ต้องเอา
รับประกันด้วยนะสองเดือน
ไหม
เลขบัญชีใช่ไหมคะ
ไปฉีดน้ำเหมือนเดิมเปล่า
ครับ
ฉีดครับผม
เอ่อธนาค
ไง
ให้เขาคุยกันก่อน
ารกสิกรไทยค่ะ
ฉีด ทาจาระบีแล้วก็ฉีดจาระบีออก
เอาถุงยางห่อไว้ โอ้ยได้ใช้แล้วไหมท่าน มันสีดังเลย ถุงยางห่อดีที่สุด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ไอ้ถุงยางมันโหดไป
สองเจ็ดห้าค่ะ
ใช้ดูโอดูโอดูโอห่อไว้
ศูนย์เก้าสี่
อันนี้อยู่ข้างในก็มีแกลลอนหนึ่งเอามาใส่ด้วย
เดี๋ยวล้าง ล้างแล้วเอาขึ้นรถ
นี่
จากจากบ้านไปสี่พันโบกอะไกลไหม
ที่ไหนบ้าง
ปากเซอะ
ก็ไกลอยู่นะ
ที่ที่ น้ำโขงมันไหลลงมาที่แบบเป็นเขาเรียกแองกาล่าแล้วก็มีมีเขาเรียกสี่พันโบกสี่พันเกาะ
สี่พันลอน
เกาะเล็กเกาะน้อยอะไกลไหม
สี่พันบวก ผมไม่เคยไปนะ
เห็นฝรั่งไปเที่ยวกันเยอะเลย
ผมเป็นคนลาวอยู่แต่ผม ส่วนมากผมอยู่นี่ ตั้งแต่เล็กแล้ว
เดี๋ยวจะกล่าวว่าจะหาเมียไทยเลยแล้วกัน
แต่ก็ได้เมียลาวเหมือนเดิม
ใช่ไหม ทำไม
ก็มาเจอกันแล้วก็ เมียลาวเหมือนเดิม
เหรอ มีเมียแล้วนี่งั้น
มีนะครับ
เออ เขาต้องเอาแบบเพลงดิ
ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปเที่ยวเขาเลย
อืม เรียบร้อย มีใครไม่มีเมียบ้าง มีไหมคนเดียว
นี่ รถถัง
รถถัง
ครับ แต่ว่าจะเอาอยู่แต่มันไม่มีไม่แต่สาวไทย
<laughs> มันแล้วแต่ ว่าเขาลิขิตไหม
ครับก็ได้กินไหม
ถ้าเขาลิขิตมา
คนนี้มีเมียสองคนนะครับป๋า
อ่า
เหรอ
หาพูด
คนนี้มีเมียสองคนนะครับ
ให้มันก็เห็นเมื่อกี้บอกกำลังหาคนที่สามอยู่
เมียเข้ารู้ งานเข้าอีกแล้วนะ
นะ เรียกเกียร์อะไร
สามร้อยยี่
สามร้อยยี่สิบแรงเกียร์อีซู
ฮีโน่ครับ
ฮีโน่
ครับ
แสนสี่นะเครื่องเนี้ยเอ้ยแต่ยังดูใหม่อยู่เลยนะ
มันเราพ่นสีใหม่ข้างนอกข้างในเราก็ตรวจดูหมดแล้ว
อ๋อพ่นสีใหม่ อ๋อ
รับประกันสองเดือน
ได้ละ
อืม